เอาเลยครับมา เอาละครับถึงเวลาที่เรา มาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ ก็วันนี้เราก็มาผมกับคุณชูวิทย์เนี่ยไม่ได้มาแถลงข่าวเรื่องของ ทนายตั้มนะครับ วันนี้คุณชูวิทย์เนี่ยบังเอิญครับมีคดีที่ศาลอาญากับคุณสันทนะอย่างที่ผมเรียนให้ผู้สื่อข่าวฟังมาแล้ว แล้วก็บังเอิญว่ามันตรงกับคดีที่คุณชูวิทย์มาพอดี สิ่งที่ผมจะบอก ในวันนี้เนี่ยก็คือในกรณีที่ทนายตั้มเนี่ยนะครับ ได้มีการแถลงข่าว เกี่ยวกับ การรับเงินจำนวน6ล้านบาทก็ดี10ล้านบาทก็ดี50ล้านบาทก็ดีเป็นเงินดิจิตัลก็ดีเนี่ย เป็นแล้วก็มีการแถลงข่าวแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กับถ้าจำไม่ผิดผู้สื่อข่าวสแตนดาร์ดนะครับสองครั้งนี่นะครับผมก็ดูแล้วนะครับ จุดสัมภาษณ์เนี่ยมี20กว่าจุดนะครับที่เข้าข่ายเป็นการหมิ่นประมาท ซึ่ง วันนั้นเนี่ยวันศุกร์เนี่ยคุณชูวิทย์ท่านก็โทรศัพท์มาหาผมซึ่งผมก็ไม่ได้ตั้งตัวหรอกครับแล้วก็ท่านก็ถามผมว่าการกระทำอย่างนี้ของทนายตั้มเนี่ยถูกหรือผิด ผมก็บอกว่าผมตอบไม่ได้ว่าถูกหรือผิดแต่ผมเอามาตรฐานของผมก็คือว่าหนึ่งผมจะไม่วิจารณ์คดีใคร ผมจะไม่ก้าวก่ายงานของใครแล้วผมจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวเนี่ยมาเปิดเผยต่อสาธารณชน และถ้าผมไม่ได้เป็น ไม่เป็นลูกความผมก็จะ ไม่แถลงข่าวในตอนนี้เพราะเป็นการผิดมารยาท ผิดมารยาทนะผมก็บอกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะแถลง3ประเด็น ประเด็นแรกก็คือการความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหรือไม่เนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย การกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา326 328นี่นะครับ ผู้ใส่ความเนี่ย ที่จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้เนี่ยจะต้องดูพฤติกรรมเป็นเรื่องๆวันเวลาและการกระทำ นะครับรวมถึงโอกาส ที่จะทำนะครับในกรณีนี้ เป็นกรณีที่คุณชูวิทย์เนี่ยอยู่ในช่วงระยะเวลาระหว่างที่คุณชูวิทย์นะครับตีแผ่เผยแผ่ เปิดโปง ทุจริตเกี่ยวกับการคอร์รัปชันก็ดีเกี่ยวกับทุนสีเทาก็ดีนะเพราะฉะนั้นไอการเปิดเผยลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นการเปิดเผย ความจริงต่อสาธารณชนซึ่งเป็นประโยชน์สาธารณะ ครับแต่ถ้าหากว่าในช่วงนี้คุณชูวิทย์ก็เปิดเผยมาเนี่ยแล้วมีบุคคลคนหนึ่ง อยู่ๆเนี่ยก็มาเปิดเผย แถลงข่าวโดยที่ตัวเองไม่มีส่วนได้เสีย อันแรกนะครับตัวเองไม่มีส่วนได้เสียอันที่สองตัวเองไม่ใช่ประจักษ์พยาน อยู่ในเหตุการณ์ จำคดีแตงโมได้ไหมครับ แตงโมเนี่ยเป็นคดีที่นักข่าวอยากได้ข่าวจากผมมาก แต่ผมไม่เคยให้สัมภาษณ์แม้แต่แอะเดียวเลย ผมบอกกับนักข่าวว่าไงรู้ไหมครับผมไม่ใช่คนที่บก ที่อยู่ในเรือ เพราะฉะนั้นผมไม่สัมภาษณ์ไม่ได้หรอก ผมจึงไม่ให้สัมภาษณ์ใครไง เฮ้ยก็ไม่เคยเห็นผมสัมภาษณ์เลยนะแตงโมเนี่ยผมจะไม่คนไปให้สัมภาษณ์นะถ้าผมไม่เห็นนะครับ อย่างที่ทนายตั้มนั่งแถลงข่าวท่านเห็นไหมครับ เขาไม่มองหน้านักข่าวนะผมก็แปลกใจนะมองอะไรก็ไม่รู้ นะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็หยิบขึ้นมาและสิ่งที่ตัวแถลงเนี่ย ในศาลนี่นะครับถ้าไม่ใช่ประจักษ์พยานเนี่ยนะศาลไม่รับฟังนะ เป็นพยานบอกเล่าศาลไม่เชื่อนะ ยกเว้นแต่ว่า พยานหลักฐานแวดล้อมใกล้เคียงเนี่ย ต่อจิ๊กซอว์กันได้ไม่มีประจักษ์พยานมาแสดงเพราะฉะนั้น อันดับหนึ่งอันดับสองคือว่าคุณไม่ใช่ประจักษ์พยาน คุณเป็นแค่พยานบอกเล่าแล้วคุณมาเล่าเป็นตุเป็นตะ แล้วไปกล่าวหาว่าคุณชูวิทย์นี่นะครับ รับเงิน10 ล้านจากแทนไทยบ้างละ จากสัวบ้างละไม่ใช่รับ6 ล้านนะครับแล้วก็ส่วนลูกชายคือกล่องดวงใจก็มีความหมายอยู่เลยครับเพราะว่าคือลูกชาย ก็คือลูกชายของคุณชูวิทย์นี่นะครับรับเงินดิจิตอล50 ล้านบาท ครับซึ่งไอ้นี้แหละครับ เรื่องส่วนตัวนี่ผมจะบอกให้นะครับยิ่งจริงยิ่งผิดนะ เหมือนกับท่านยงยุทธวิชัยดิษฐ์นะครับยิ่งจริงยิ่งผิด เรื่องในครอบครัวเขาเรื่องบนเตียงเขาคุณมาเผยแผ่นี่ สถานเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่ว่าคุณมาแถลงข่าว แล้วมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนเนี่ยนะแล้วคุณไม่มีส่วนได้เสียคุณไม่ใช่ประจักษ์พยานคุณมาเผยแพร่ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงคุณชูวิทย์นะครับ แล้วคุณคิดดูเรื่องถุงนะผมจะบอกถุงให้ฟัง คุณเห็นไหมครับถุงเนี่ย ทำไมต้องถ่ายถุง ถ่ายถุงไว้เพราะอะไรเพราะวันหนึ่งกูจะได้แบล็กเมย์ไง แบล็กเมย์คุณชูวิทย์ว่านี่ถุงมีอยู่5 ล้านไม่ใช่3 ล้านถุงละ3 ล้าน ถ้าคนธรรมดานี่จะเอาเงินมาให้จะถ่ายถุงไว้ทำไม แสดงว่าคุณเนี่ยเริ่มจัดฉากแล้วว่าสักวันหนึ่งถ้าคุณชูวิทย์เนี่ย ไม่ยอมกับกูเนี่ยนะฮะแล้วกูจะเปิดเผยขึ้นมาแล้วผมถามว่าการรับเงิน6 ล้านก็ดี10 ล้านก็ดีเนี่ย มีพยานหลักฐานไหมที่คุณชูวิทย์เนี่ย ถือมอบเงินกัน6 ล้านมันไม่มีไง เอ้าสมมติว่า ถุงนั้นวางอยู่โรงแรมเดวิดจริงแล้วก่อนที่คุณชูวิทย์จะเชิญมานี่มีการถ่ายถุงไว้ นะครับมีการถ่ายถุงไว้ก่อน แล้วก็คุณชูวิทย์มาปั๊บ เงินถูกยัดเอาไป2 ล้าน2 ล้าน คุณว่าเป็นไปได้ไหม มันหายระหว่างทางอ่ะ ไอ้พวกกินหัวคิวอ่ะ มันก็เป็นไปได้ ในการซักพยานอ่ะถ้าคุณมาแบบนี้ผมเอาตายเลย ฮะมันง่ายๆเลยหันแค่5 นาทีเนี่ยยัดเอา2 ล้านเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้แล้ว แล้วคุณมาทำเป็นกราฟิกโอ้โหยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นี่คุณแสดงว่าคุณจะเอาให้ตายเลยถ้ามีพยานหลักฐานแค่พยานหลักฐานแค่นี้มันก็ออกแล้ว ผมซักนี่ตายผมเลยนะผมจะบอกให้ คุณคิดดูง่ายๆกันแล้วกันไอ้เรื่องถุงเนี่ยว่าเขาถุงเขาปิดไปอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคุณต้องเอาประจักษ์พยานมาแล้วการพิสูจน์เนี่ยต้องพิสูจน์ในศาลครับแล้วต่อไปนี้เนี่ยผมจะให้คุณชูวิทย์ไม่พูดเรื่องนี้อีก ไปทำงานเกี่ยวกับเปิดเผยไอ้พวกทุจริตไอ้พวกโกงกินบ้านเมืองคุณทำไปเลยอันนี้เป็นหน้าที่ผมนะครับเรื่องที่สองเรื่องมารยาททนายนะครับคืออย่างนี้ครับ การที่ทนายตั้มเนี่ยเขาเป็นบุคคลที่มีวิชาชีพทางด้านกฎหมายนะครับแล้วมีการ เขาเรียกว่ามีการ แถลงข้อเท็จจริง โดยข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนต่อความจริงและไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ปรากฏ การกระทำอย่างนี้นะครับมันมีมารยาททนายความนะครับ อยู่ข้อบังคับของสภาทนายความพ.ศ. 2529 มาตรา 3 หมวด 3 ข้อ 9 การกระทำอันเป็นการยุยงส่งเสริมให้มีการฟ้องร้องคดีกัน ในกรณีอันหามูลไม่ได้มีโทษสูงสุดต้องลบชื่อออกจาก ทะเบียนทนายความ ซึ่งไอเนี้ยเดี๋ยวคุณชูวิทย์ก็ จะต้องไปร้องสภาทนายความเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการที่คุณเป็นผู้มีวิชาชีพและก็มี ตามวิสัยของผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ยคุณต้องมี ลักษณะ พวกต้องตรวจพยานหลักฐานให้พร้อมไม่ใช่เป็นการมโนไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ย เราชาวทนายความทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับการกระทำดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะผิดมารยาทนะครับน่าจะผิดมารยาททนายความซึ่งเดี๋ยวเนี่ยคุณวิทย์ก็จะต้องไปยื่น ที่สภาทนายความ เรื่องสุดท้ายที่เป็นเรื่องสำคัญ ไอ้นี้แหละครับผมอยากจะฝากกราบเรียนท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่มาออกว่า สุ่มเสี่ยง และปปงด้วยนะครับที่จะมาเล่นฟอกเงินเนี่ย ผมบอกให้นะ คุณชูวิทย์นี่ไม่เหมือนมังกรฟ้านะ มังกรฟ้าเนี่ย ท่านนักข่าวเคยได้ยินไหมครับว่าผมจะฟ้องทั้งหมด14คนนะ มีตั้งแต่ตำรวจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล รวมถึงกองสลากแต่เขาไม่ฟ้องไง ผมก็เลยเสียหมาไปเลย นะแต่ผมก็ไม่ได้เป็นทนายกันแล้วนะครับตอนนี้ไม่ได้เป็นทนายกันแล้วเมื่อเขาไม่ทำตามที่ผมแนะนำ ใช่ไหมแต่คุณชูวิทย์นี่ไม่ใช่นะ ถ้าผมบอกเดี๋ยวคุณเอาเลยไหม157มาตรา200เพราะฉะนั้นการพูดของตำรวจเนี่ยคุณไม่ควรพูดว่าสุ่มเสี่ยงคุณเป็นโฆษก คุณต้องพูดว่าขอรวบรวมพยานหลักฐานก่อน นะครับและเดี๋ยวจะแถลงให้นักข่าวทราบคุณต้องพูดแบบนั้น เพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยอย่ามาเล่นกับผมนะคุณชูวิทย์ที่แกเอาจริงนะ ผมยุแกขึ้นเลยนะแกจะเอา157มาตรา200นะ เดี๋ยวคุณจะเดือดร้อนนะครับอ้าวผมจะบอกให้นะครับ ประเด็นที่3เนี่ยก็คือเป็นเรื่องพระราชบัญญัติการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 ซึ่งมีโทษทางอาญานะครับ และพระราชบัญญัตินี้ ต้องมีการกระทำโดยเจตนาด้วยนะครับ ต้องรู้ว่าเงินเนี่ยเป็นเงินหรือทรัพย์สินที่ได้จากการกระทำผิด มูลฐานด้วยนะครับ หรือการฟอกเงินแล้วต้องรับโอนซุกซ่อนปกปิดแหล่งที่มา หรือครอบครองหรือใช้เงินนั้นโดยรู้ว่าเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดตามคำนิยาม คำว่าทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำผิดตามมาตรา 3 และความผิดฐานฟอกเงินตามมาตรา 5 นะครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงในคดีนี้คุณชูวิทย์เขาไม่รู้นะ และไม่มีเหตุอันจะควรจะรู้ด้วย เพราะว่า ทรัพย์สินที่ได้มาเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาให้เนี่ยเป็นเงินที่ได้จากการเล่นการพนันหรือกระทำความผิดตามกฎหมายหรือไม่ เขาไม่ควรจะรู้แล้ว มาปิดปากเขาอะแต่เขาไม่รับ เขาเอาไปทำบุญอะคือบางครั้งเนี่ยคุณต้องเข้าใจนะเวลาผู้ใหญ่มาซึ่งเราเกรงใจมากๆเนี่ยเราก็ปฏิเสธลำบาก ใช่ไหมครับแล้วการที่มีการพูดว่าอ้าวทำไมเวลาไปบริจาคแล้วทำไมไม่บอกไปบอกกับทางโรงพยาบาลทั้งสองแห่งเนี่ยว่าเป็นเงินที่สารวัตรสัวให้มา ไอ้นี่ไปบอกเขาได้ยังไง มันเป็นเรื่องภายในมันเป็นเรื่องที่ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน เข้าใจป่ะธุรกิจเป็นอย่างนี้ครับผมเป็นคนสีขาวนะครับแต่คุณเป็นคนสีเทาเขาก็ใจดีมากกับผมเขาบอกผมอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพี่ผมเป็นคนสีเทาผมไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนแล้วทำไมผมต้องบอกในเมื่อเขาให้ผมมาผมก็จ่ายไปผมก็ไม่รับนั่นคือสรุปว่าคุณชูวิทย์ขาดเจตนาเลยนะ ขาดเจตนาการกระทำความผิดฐานฟอกเงิน แต่กลับตรงกันข้ามครับทนายตั้มนี่นะครับ จะแล้วไปพูดนะจะดำเนินคดีแล้วก็จะไปแจ้งอปมเรื่องฐานฟอกเงินแสดงว่าเท่ากับว่าคุณตั้มยอมรับนะครับว่าไอ้เงินตัวเนี้ยเป็นเงินที่ มีคนให้มาเกิดจากการปกปิดไม่ให้แถลงข่าวเปิดโปงสารวัตรสัวอันเป็นเงินสกปรกนะครับเป็นทรัพย์สินที่กับการกระทำความผิดบุคคลที่ทนายตั้มกล่าวถึงเนี่ย บุคคลนั้นเนี่ย จึงครบองค์ประกอบความผิดนะครับที่ว่าเป็นผู้ครอบครองใช้เงินรวมทั้งปกปิดแหล่งที่มาของเงินครบองค์ประกอบความผิดฐานฟอกเงินตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน2542 มาตรา 5 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3แล้วเพราะฉะนั้นบุคคลนั้นต้องถูกดำเนินคดีฐานฟอกเงินแล้ววันนี้คุณอัจฉริยะเนี่ยเขาก็ไปฟ้องแล้วเขาไปดำเนินคดีแล้วไอ้นี่ถูกของเขานะเพราะฉะนั้นทนายตั้มเนี่ยแทนที่คุณเนี่ยจะไปดำเนินคดีกับคนที่เอาเงินมาให้เพราะว่าเขารู้ว่าปกปิดแหล่งที่มาการกระทำความผิดนะแต่คุณชูวิทย์เขาไม่รู้นะเอาเงินมาให้เขานะเมื่อเขาเอาเงินมาแล้วเขาจ่ายไปเนี่ยก็จะมีผิดฐานฟอกเงินได้ไงเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้เนี่ยไอ้ตำรวจก็ดีปงก็ดีเนี่ยถ้าคุณแจ้งคดีคุณชูวิทย์เนี่ยคุณเจอผมอ่ะ เพราะคุณชูวิทย์แกเอาแน่แกบอกกับผมแล้วแกเอาแน่1มาตรา157มาตรา200อันนี้นะผมรับผิดชอบเฉพาะคดีนี้เท่านั้นแล้วก็ต่อแต่นี้ไปเนี่ยคุณชูวิทย์จะไม่มีการโต้ตอบกับทนายตั้มอีกต่อไปแล้วเพราะว่าผมบอกว่าไม่ต้องเลยครับพี่เดี๋ยวคุณชูวิทย์เนี่ย ผมดำเนินการเองเพื่อหมิ่นหนึ่งครั้งฟ้องหนึ่งครั้งและคดีนี้เราจะฟ้องเรื่องค่าเสียหาย100 ล้านบาทเพราะว่ารู้สึกว่าทนายตั้มนี่รวยมาก
ใช่
รวยมาก
รวยไม่รวยก็ดูการเที่ยวดูการใช้ชีวิต ครั้งละ300,000ผมก็แถลงข่าว
เอาเลยครับเอาคุณชูวิทย์พูดบ้างผมพูดแล้วเอาเดี๋ยวเลย
ผมพูดสั้นๆง่ายๆนะฮะ การใช้